นี่พี่น้องเขาไว้แล้วพุ่นอ๋อ เป็นยุ่มๆอยู่ ซิวหลายดีอยู่นี่ สุดยอดเลยเลยวะ พอเลยมกอยู่บ่มันนี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้องจักสองสามชั่วโมงจังไป จังมาเบิ่งเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง นี่สิพามาดักปลาซิวเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ ใส่ขวด ใส่ข้างล่างติ นี่หูมันน่ะ
แต่ละวันไม่เห็นครับ
กะปิกับข้าวเนี่ย เหยื่อก็ได้ สูตรง่ายๆนี่ใส่หูมัน สูตรเด็ด ใส่อีกใส่อีก ขวดพลาสติก มีสองระบบเลยนี่เนาะ นี่ เบิ่งว่ารุ่นนี้ก็รุ่นนี้นะ ตัวได้สิหมานด้วยกันเนี่ย อืมจอหูใส่ โอ้ ฝนตกอากาศดีวันนี้นะ มาเบิ่งปลาซิวนะ น้ำไหล คลองหลังบ้านหน่อยๆ มันจะปลาซิวเขาเลยนะ โอ้ไหลไปพอ สิได้บ่ น้ำคือไหลแต่ ลองใส่อันเอาน้ำใส่ขวดข้างบนเลยจ้ะนะ ยังสิจมใส่ครึ่งหนึ่งเด้อ เปิดฝาข้างบนจ้ะนะ ใส่ครึ่งหนึ่งพอพอ นี่มาแล้วโอ้ มาแล้วไปน้องมาแล้ว ปลาซิวปลาซิวออกกลางๆไอ้ที่สัน
โอ้ก็ขี้เหร่เลย
เออ
ไปไกลเลยกูไม่มองกูไป
นี่ใส่ผูกใส่หญ้าจังก็ได้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยน้ำกับบ่เที่ยงกันเนาะ เบิ่งดอกปลาซิวปลาซิว เออนั่นแหละนั่นแหละใช้ได้ใช้ได้ ไปหลังแรกนี่ สุดยอดเลยสูตรนี่นะ อ้าวตัวนี้ก็บ่ทันใส่เหยื่อ ใส่ข้างบนก่อน โอ้ตอดหัวมุมมับเลยพุ่นนะ เข้าไปหามเข้าไป
เรียกอยู่ในตัวใหญ่แล้วเจาหูจริงเนี่ย
โอ้จะตัวใหญ่ๆปลาซิวนี่
ลองกับชีวิต
อ่าพี่น้องมาเบิ่ง มันสิได้บ่มื้อนี้ นี่ตัวใหญ่ปลาซิวนี่นี่น้ำ ตัวนี้พอดีนี่ นี่ใส่บนเบิ่นๆนี่โลด ไว้ เปิดน้ำก็ขวดใหญ่มันก็ สุดยอดพี่น้องเอ้ยสูตรนี่ หากิน ที่ชีวิตบ้านๆ มันบ่เที่ยงนะตั้งเออ ไป ไปต่อพุ่นข้างล่างพุ่น ยอดพี่น้องเอ้ยปลา เบิ่งเบิ่งเขาจักตัวล่ะ
หนึ่ง
ฮะ นี่พี่น้องเขาไปแล้ว โอ้เบิ่งเบิ่ง ไปเบิ่ง อ่า
โอ้ยหาเบิ่ง ตอนนั้นพู้น ตอนว่าง
เบิ่งกันสดๆเลยพี่น้องบ่ต้องตัดต่อมาเนี่ยอ๋อ เข้าไป โอ้ปลาซิวนี่พี่ลึก ฝนฝนปล่อยเนาะ ฮะ ว่าแต่วางลงยุ่มยำยุ่มยำเลยว่ะ เออนั่นแหละ ใส่น้ำหน่อยมันสิขึ้นจะได้ปลา มันสิลอยขึ้นมาข้างบนมันสิขึ้นมาจังได๋
ตัวใหญ่เลยมันสิ
หืม
ตัวใหญ่
อืม มีตัวใหญ่
แต่ว่าไม่ใช่ขาวจะได้หูนิดหน่อย
เขา ปลาไว้จัก สองสามชั่วโมง ไปใส่ข้างล่างพุ่น ใส่น้ำสิได้หลายติล่ะ อ๋อ หกเจ็ด ขวดนี่ก็สุดยอดเลยนะ เหยื่อกะปิ ใส่เต็มไปเลย นี่ใหม่หน่อยๆยิงหน่อยๆเออ
จะรักเธอนานนาน
เอาขวดน้ำมาใส่
เรื่อยไป
นะใส่เสร็จแล้ว มาแล้วมาแล้ว ปูปูปูยุ่มยำยุ่มยำ ปลาปลาซิวลายขนาดนี้ ไปไปใส่ตัวนี้ นั่งเหลืออยู่นี่สองสามขวด
ซื้อมาก
หรือเจ๊บ่ทันมัดเสือกอยู่พี่น้องเขาไว้แล้วพุ่น อ๋อ เป็นยุ่มๆอยู่ ซิวหลายดีอยู่นี่ สุดยอดเลยเลยว่ะ พอเลยมกอยู่บ่มันนี่ นี่ เดี๋ยวพี่น้องจักสองสามชั่วโมงจังไป จังมาเบิ่งเนาะ ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันพี่น้องปลาพี่ลึกปลาซิว โอ้เบิ่งเนี่ย ขวดเนี่ย ตับตุบตับเนี่ยอยู่ข้างขวดยังหลาย สุดยอดเลยเนี่ย เบิ่งนะมีแต่ปลาซิว เตรียมหาใบตองไว้เลยพี่น้องเลยบัดนี้ จะหาใบตองไว้แล้ว พี่น้องแกะทุเรียนทุเรียน แบบบ่แบบบ่มีมีดเด้อนี่
วิ วิธีกินทุเรียนแบบไม่ต้องมีมีดนะครับ แบบ
วางล่อถาปลา
แบบข
ถือขวดเนาะ
แบบขโมยกิน
เก็บทุเรียนหล่นสุกหล่น ไม่ จวดจวดเบิ้ง ว่า เสียบซะนะ เหลืองคักขนาดพี่น้องเลยไหมนี่ โอ้แสงแสงมันหลายเนาะ เป็นไรคักบ่ นี่
สีพี่ถึงว่าสีแบบ ต้องกิน
เหลืองคักเนาะ
กินตั้งรสชาติรสชาติแบบนี้แล้วนะ
สุกหล่นแสบแล้ว สุดยอด สดจากต้นใช่ไหม อืม ยอดดีว่ะ มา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 พี่น้อง อืม ผ่านผ่าน ผ่านสัน นั่งทาป้าถือขวด จะมงเงา
กระเทินแค่
สามหน่วยพอได้มั้ยเนี่ย
ตัวนี้แกได้ด้วยบ่
มีดกับบุมี เอาไม้จิ้มมั้ง สกิลปอกทุเรียนโอ้ย ทุเรียนเป็นจะไดก่อนอ่ะ โอ้ตกกินซะ นี่งัดแล้วงัดแล้ว เลือดสาดพี่น้อง <laughs> เอาเบิ้งนี่ <laughs> สุดยอดว่ะ
โอ้ตัวนี้
โอ
ยังแต้ม
้ อืม สุดยอด สุดยอดใบอ่อนนะ ปลาทุเรียนด้วยนะ
แนะนำว่าตีตัวเดียวเนี่ย
ทุเรียนยัง
บอกมานี่
<laughs> แม่นบ่ แต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่เนาะเนาะ
บอกมานี่เมืองจันทน์
รูเหนียวตับๆ นี่มันสีเหลือง อืมอยากกินข้าวว่าบัดเนี่ย มันจะชั่วโมงนะบัดเนี่ย
อ่ะ อีกน้องงูวะ
ในชั่วโมงหนึ่งนะ ถ่ายจังหน่อย ไปยาม อืมอย่างแซ่บ ยอดสุดยอด ล้างมือก่อน
เขาสิว่าหมา <laughs> กินทุเรียนหมาไหนนี่ มานกไปแต่ละมานก
จะหน่อยจังไปยามกับดักเฮา พามายามวันนี้ ชั่วโมงหนึง ที่ได้บ่ คืออยู่บ่เนี่ย โอ้ย ในผลไม่ลองในผลนี่ โอ้มีตัวใหญ่ ใส่ขวดเลย ใส่ได้ใส่ได้
เอา เอาหยังมาทำเนี่ย
กับกะปิกะปิ ปีกับข้าวตำใส่กัน
บอกสูตรได้ติ
นี่นะมันบ่ยาก สูตรง่ายๆ บ่เฮ็ดเบิดคืนเด้ ขนาดชั่วโมงเดียวเด้ โอ้ สูตรนี้บ่ค่อยได้เด้อสูตรนี้เด้อ บ่คักปานใด
พอได้กินอยู่ดอก อยู่ในป่าการเอาชีวิตรอด
ยอดพี่น้องเอ้ย
ถิ่มไว้ดีแล้วกระตุกนะมันก็ตำเหนียว
นี่ก็มาเก็บ
ไปเบิ่งตัวนั้นนี่
ไปปะ โอ้ยเดี๋ยวมุกอยู่ ขนาดใส่แป๊บเดียวได้เลยเนาะ ใส่บดคืนร้ายเลยเนี่ย สุดยอดสุดยอด เบิ่งตัวนี้ตัวฮอตนี่ นะ อักบ่บัด โอ้โห เต็มขวด เต็มขวดอันยะ เฮ้ย เบิ่งไกลๆไม่ได้ตัวใหญ่ อ่าสูตรนี้ได้ผลเด้อ เอา ได้ล่ะ อืม บ่ได้มุกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สิเอาไปเฮ็ดหยังกินนี่
ไปมุกแล้วใส่ผักกระแยง ไปแย่งไก่ๆนะ
เบิดดอก
ยังยังครับพี่ ใส่แป๊บเดียวได้เนี่ย ใส่เบิดคืนเนี่ยโอ้ นี่ โอ้ตัวใหญ่ดีว่ะ โอ้เดี๋ยวมุกอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย สูตรนี่ ไปไปต่อ อยากที่มาใส่แบบเบิดคืนไปไหน ได้หลายอยู่ ครับบ่บัด มีชีวิตแบบบ้านเฮาหากินหาอยู่ นี่ก็ไปแย่คือไก่ ก็ไปแย่ ตายบนไหนก็ไปแย่
ดงเอาไหม
เดี๋ยวเก็บขวดก่อน หมานหมานหมาน ใส่ได้ใส่ได้ สุดยอดพี่น้องเลย ในมุกหนึ่งเดียวเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเด้อ แป๊บเดียว บ่ได้หึงเลยเนี่ย อืม โอ้ยตัวใหญ่ๆอ่ะ น้ำบอกว่า คือว่าไปเฮ็ดเหยื่อปลาสบายเลยเนาะ ใส่เหยื่อปลาคอเนี่ย ในมุกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เก็บผักกระแยง
มื้อหน้าสิมาใส่ไปเบิดคืนมื้อหน้าเนี่ย นี่ใส่แป๊บเดียวได้เนี่ยฮอดชั่วโมงหนึ่งว่ะ สูตรนี้ได้เรื่องสูตรนี้ นี่บ่ได้เรื่องตัวนี้ บ่ต้องเฮ็ดแบบนี้แกล้งทีม เฮ็ดแบบนี้ดีกว่านี่ กดติดตามนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี่ติดตามสิไปหมกนี่ให้กินนี่ปลาซิวนี่ เก็บผักกระแยงก่อน แล้วคลิปหน้า สิมา บอกวิธีเฮ็ดเนี่ยเนี่ย ขวดอันเนี่ย ง่ายๆ ขวดน้ำ ไป ฝนตกแล้วพี่น้องไปกลับบ้าน เก็บของเนาะ งานนี่พี่น้องเก็บผักกระแยงนี่ สุดยอดเลยเนี่ย ใส่หมุกปลา บูดบ่อยากเลยเนี่ย ผักกระแยง ของหลังบ้าน โอ้ย หาอยู่หากิน บาทเอาตัวเนี่ย ผักกระแยง นี่มุกหนึ่ง โอ้หลายอยู่ ไว้ปลูกก็ได้เลยเนี่ยเนาะ ไปซ้ำนี่แหละ ไปเนี่ย
เอาเบิ่งเอามาเบิ่งเบิ่ง
นี่
เป็นจั่งใดผักขะแยง
ในบ้านเฮาเนี่ยหอมไปพี่น้องกลับไปเด้อบัดนี้เด้อ นี่อุปกรณ์เฮา ฝนตกฝนตก ไปไหนปลาหมูมุกล่ะ โอ้ ใส่ข้าวเดียวนึงเด้อเนี่ย ใส่บ่หึงประมาณชั่วโมงหนึง ใส่สามสี่ชั่วโมงก็ คือจะได้หลายกว่านี้มื้อหน้าสิพามาใส่ ทิ่มไว้จัก คืนหนึ่ง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย